ครับผมสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดี ยามเช้านะครับแม่ๆทุกท่านนะครับผม นะครับพบกับเรานะครับช่องพลายออมทรัพย์น้องชมพู่ครับผมวันนี้เราจะพา พี่ชมพู่ไปอาบน้ำนะครับ โอเคครับผมไป แก้มัดพี่ชมพู่เลยลูกไปแก้โซ่พี่ชมพู่เลย
อ้าว
เราก็ฝึกไว้นะครับฝึกตั้งแต่น้อยนะครับผมอันนั้นวางไว้นั่นแหละอันหมุนเอาไว้ นอนลงนอนลง
นอนลงนอนลงนอนลง นอนลงนอนลงเร็วนอนลง นอนลง
นอนลง
นอนลงเร็วนอนลง นอนลง นอนลง นอนลง
เอาตะขอวางไว้ข้างหน้านั่นแหละเออเดี๋ยวชมพู่จะเก็บไว้ขึ้นให้ พอแล้วไปขึ้น ถอดรองเท้าด้วย ขึ้นช้างไม่ต้องใส่รองรองเท้า เก็บ บนสูง นี่นะครับมา สุดยอดเลยนะครับผม ไปเอา
เอา
เก็บ
เก็บเก็บ
ไปเอารถเข็นไปด้วยไปขนหญ้า ไปเลยนะครับ นะครับนี่นะครับ พอเสาร์อาทิตย์เราก็จะฝึกให้น้องออนิวด้วยนะครับผม ไปแล้วนะครับ นี่ตัวเล็กร้องตามพี่ด้วยนะครับผม <laughs> ไปแล้ว ควานน้อยของเรานะครับเราก็จะพา ไปอาบน้ำยามเช้าเลยนะครับ ไม่เช้าแล้วนะครับวันนี้ก็แปด จะแปดโมงแล้วนะครับผม ไปเลย ส่วนพี่โพทองออกมายังเนาะพี่โพทองยังนะครับ โพทองยังไม่มานะครับวันนี้ชมพู่ไปก่อนเลยนะครับ <laughs> พี่บัวทองลองแล้วอยากออกมาด้วยนะครับผม <laughs> เวนเฮ้อ พาน้องชมพู่ไปอาบน้ำพอกสบู่แต่เช้านะครับ เพราะว่าสองวันแล้วนะครับที่น้องไม่ได้ พอกสบู่นะ สบู่อยู่ในรถนะครับผม ชมพู่จะมีอะไรประจำตัวทุกอย่างนะครับ ไปเฮ้อ ไปเลย ไปพาพี่ชมพู่ไปเลยเดี๋ยวพ่อไปรอทางนี้ นี่มาแล้วนู่นนะครับมาแล้ว มาเร็วเร็ว เบนมามามา เอารถเข็นไปจอดตรงหญ้าเลย เบนไป เอาปะ ถอยมา ไปเดี๋ยวเราไปอาบน้ำกันนะครับเอารถเข็นไว้นี่แหละเดี๋ยวเอา ค่อยเอาหญ้าไปกินนะครับผม ต้นสับปะรดนะครับไม่ใช่หญ้า นี่นะครับเดี๋ยวพาสาวน้อยไปอาบน้ำก่อนนะครับ ตอนนี้ นะครับควานน้อยของเราก็ มา ขัด ให้พี่ชมพู่แล้วนะครับผม นอนนิ่งเลยนะครับให้น้องชายนะครับขัดให้นะครับผม กลัวน้องกลัวพี่ชมพู่เจ็บบ่
ไม่รู้
พอกให้ตัวเต็มตัวเลย เอา นี่ครับ มานอนให้ นอนให้น้องชายนะครับขัดเนื้อขัดตัวให้นะครับผม <laughs> ตรงขาเลยตรงขานะเออ เออตรงนั้นแหละเออขัดไปเรื่อยๆ นี่มาดู สาวอ้วน สาวสวยของเรานอนนะครับสบายใจเลยนะครับผม โอ้ยุงมาแต่เช้าเลยวันนี้ เอ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูเวลาน้องพอกเสร็จนะครับเต็มตัวนะครับผม อ่ะตอนนี้ก็พอกเสร็จแล้วนะครับอ่ะลุกขึ้น ลุก เอา อ่ะข้างหนึ่งนะครับเหลืออีกข้างหนึ่งเบนมวย <coughs> เบนเฮ้อ เฮ้อไป เอานอนลง นอนลงนอนลง นอนลงลูก นอนลงอีกข้างหนึ่งยังไม่เสร็จโอเค อ่ะรับลงไป รับลง รับลงไป รับเป็นไหมฝั่งนี้ส่วนมากเขาจะไม่ค่อย ไม่เคยได้หลับลงฝั่งนี้นะครับผมไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเรามาคัด โอ้ โอ้ โอ้ตดแตก โอเคเดี๋ยวให้เอานิวกัดฝั่งนี้ต่อนะครับผม มาต่อนะครับผมนี่นะครับ น้องอนิวก็ มาขัดให้ อีกข้างหนึ่งนะครับผม ถือคุมาเลยถือมาเลยถือมาเออ นี่ก็ฝึกการเรียนรู้เขานะครับผม ฝึกทุกวันครับ ทุกเสาร์อาทิตย์เขาก็จะมาช่วยพ่อนะครับ อืมไม่ใช่ของกินเลยชมพู่ อย่าไปล้วง จะล้วงแชมพู มาถือคุออกมาข้างหลังเลย นะครับก็ ยังไงก็ ฝากแม่ๆนะครับ กดติดตามและให้กำลังใจนะครับ น้องชมพู่นะครับ กับควานน้อยด้วยนะครับผม นะครับ ฝากแม่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับผม นะครับเดี๋ยวพ่อควานก็จะขออนุญาตจบ คลิปเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ก็พามาดูนะครับ น้องชมพู่อาบน้ำนะครับ ฟอกสบู่นะครับผม นะครับก็ ยังไงพ่อควานจะขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับอ่าสวัสดีครับควานน้อย
สวัสดีครับผม
อ่าชมพู่เสียงหน่อยลูกสวัสดีค่ะก่อนเสียง เสียงดังเร็วชมพู่ เสียงหน่อยเสียงหน่อย อีเสียงดังหน่อยเร็วชมพู่ โอ้ยเสียงอ่อยมากเลยนะครับ สงสัยหิวไวตามิว โอเคครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพ่อควานจะขออนุญาตจบ คลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ